คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับดำเนินรายการโดยพี่หมวยอลิสราทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยครับซึ่งได้มีการเชิญครอบครัวผู้เสียหายมาร่วมพูดคุยกรณีของน้องปาริณเด็กหญิงวัยสิบเดือนยี่สิบห้าวันเสียชีวิตปริศนาหลังผู้ปกครองมีการนำไปฝากเลี้ยงที่เนสเซอรี่แห่งหนึ่งได้ไม่นานโดยผู้ร่วมรายการวันนี้ประกอบไปด้วยคุณแม่เป้ครับซึ่งเป็นแม่ของน้องปาริณคุณพ่อคุณย่าและก็คุณน้าพร้อมด้วยทนายตั้มและรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือว่าหมอหมูแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์เพื่อวิเคราะห์สาเหตุการเสียชีวิตและข้อกฎหมายจากประเด็นความขัดแย้งระหว่างคำชี้แจงของเนสเซอรี่ที่อ้างว่าเด็กหลับและอาเจียนกับสภาพร่างกายของเด็กและพฤติกรรมที่ถูกเปิดโปงโดยอดีตของพนักงาน ครอบครัวของน้องปาริณครับมีการเริ่มต้นเล่าถึงพื้นเพของน้องว่าเป็นเด็กแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีโรคประจำตัวมีพัฒนาการตามวัยร่าเริงชอบใช้แรงจนที่บ้านเรียกว่ากอซิล่าเดิมทีคุณย่าเป็นคนเลี้ยงดูตั้งแต่ สี่ถึงหก เดือนแต่เนื่องจากครอบครัวทำธุรกิจรับเหมาและมีงานเข้ามามากทำให้คุณย่าต้องออกไปคุมงานก่อสร้างจึงจำเป็นต้องหาสถานที่รับเลี้ยงเด็กครอบครัวจึงตัดสินใจเลือกเนสเซอรี่แห่งนี้จากการค้นหาข้อมูลในเพจ Facebook ซึ่งดูมีมาตรฐานและก็มีการโพสต์กิจกรรมเสริมพัฒนาการเด็กทุกวันครับมีรีวิวที่ดีจากผู้ปกครองคนอื่นและดูน่าเชื่อถือโดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทไม่รวมค่านมและก็ของใช้ แม้ทางเนสเซอรี่จะมีการแจ้งเงื่อนไขว่าไม่มีกล้องวงจรปิดให้ดูแบบออนไลน์นะแต่ยืนยันว่ามีกล้องบันทึกภาพภายในหากผู้ปกครองสงสัยสามารถขอดูย้อนหลังได้ซึ่งก็เป็นจุดที่ทำให้แม่ตัดสินใจฝากลูกเลี้ยงเอาไว้เหตุการณ์สลดมันเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์แม่เนี่ยไปส่งน้องปาริณในเวลา เจ็ดโมงครึ่งตามปกติโดยมีการกอดลาและยังมีอารมณ์ร่าเริงอยู่เลยต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีทางเนสเซอรี่ได้ส่งรูปถ่ายน้องปาริณขณะทำกิจกรรมกลางแจ้งมาให้กับแม่ดูซึ่งน้องก็ยังดูปกติดีแต่จุดพลิกผันเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีทางเนสเซอรี่เนี่ยโทรศัพท์แจ้งคุณแม่ว่าน้องไม่หายใจและกำลังทำ ซี พี อาร์ อยู่ที่โรงพยาบาลโดยก่อนหน้านั้นทางเนสเซอรี่อ้างว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพี่เลี้ยงจะไปปลุกน้องตื่นเพื่อทานอาหารกลางวันแต่พบว่าน้องนอนนิ่งไม่ตื่นและมีกองอาเจียนอยู่ข้างเตียงจึงโทรเรียกสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแต่ตัดสินใจขับรถพาน้องมาส่งโรงพยาบาลเองเพราะเกรงว่าจะช้าเกินไป เมื่อครอบครัวเดินทางไปถึงโรงพยาบาลทีมแพทย์แจ้งข่าวร้ายว่าน้องเนี่ยไม่มีชีพจรมาตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้วแพทย์พยายามปั๊มหัวใจและฉีดยากระตุ้นแต่ร่างกายไม่ตอบสนองจนกระทั่งต้องยุติการรักษาแพทย์ระบุสภาพร่างกายของน้องว่าตัวเขียวซีดและเบื้องต้นพบความผิดปกติคือมีของเหลวในช่องท้องปริมาณมากซึ่งหมอหมูให้ความเห็นว่าอาจเกิดจากการบาดเจ็บภายในแต่ไม่พบการสำลักนมที่อุดกั้นทางเดินหายใจตามที่เนสเซอรี่อ้างเรื่องอาเจียน ความคลุมเครือเริ่มปรากฏชัดเจนเมื่อคุณพ่อพยายามขอดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแต่กลับได้รับคำตอบที่ไม่ตรงกันจากทางเนสเซอรี่ครั้งแรกอ้างว่าไม่ได้เสียบปลั๊กต่อมาอ้างว่ากล้องเสียซึ่งสร้างความสงสัยให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากเพราะหากเป็นอุบัติเหตุหรือเหตุสุดวิสัยจริงหลักฐานจากกล้องควรจะเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ใจของสถานรับเลี้ยงเด็กได้ดีที่สุด รายการมันพีคขึ้นไปอีกเมื่อมีการเปิดเผยพฤติกรรมภายในเนสเซอรี่ผ่านการโฟนอินของอดีตพี่เลี้ยงสองคนที่เคยเข้าไปทำงานและลาออกทันทีเพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นคุณซีครับโฟนอินเข้ามาเล่าประสบการณ์ที่เคยไปทดลองงานเมื่อสองปีก่อนโดยระบุว่าภาพลักษณ์ภายนอกกับภายในต่างกันอย่างสิ้นเชิงสถานที่จริงมีการแบ่งห้องโดยห้องด้านหน้าดูดีมีเบาะรองคานสำหรับการถ่ายรูปแต่ห้องที่เด็กๆต้องใช้ชีวิตจริงกลับเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่ไม่มีกล้องวงจรปิดตั้งอยู่ตรงข้ามห้องนอนที่มีกล้องสภาพในห้องนั้นดูย่ำแย่หน้าตาดูเศร้าหมองและถูกบังคับให้นั่งเรียงแถวหน้ากระดานเพื่อดูทีวีหากคนไหนลุกหรือขยับก็จะถูกตะคอกใส่ด้วยคำหยาบคายรุนแรงเช่นมึงกู สิ่งที่คุณซีเปิดเผยและสร้างความสะเทือนใจที่สุดคือวิธีการจัดการกับวัยคลาน แปดถึงสิบ เดือนพี่เลี้ยงจะใช้วิธีการมัดขาข้างหนึ่งติดกับรถหัดเดินเพื่อไม่ให้คลานไปไหนเนื่องจากเจ้าหน้าที่ดูแลไม่ทั่วถึงโดยสถานที่นี้มีพี่เลี้ยงเพียงสามคนต่อเด็กกว่ายี่สิบคนนอกจากนี้ช่วงเวลานอนพี่เลี้ยงจะใช้ผ้าอ้อมเนี่ยปิดตาเด็กเอาไว้และก็จับนอนคว่ำพร้อมหลังแรงๆเพื่อบังคับให้หลับโดยอ้างว่าเด็กชอบแบบนี้คุณซียังแฉเรื่องการสร้างภาพของเนสเซอรี่ว่าในช่วงเช้าจะมีการจับเด็กแต่งตัวดีๆเพื่อพาไปถ่ายรูปหรือคลิปสั้นๆที่ห้องด้านหน้าเพื่อส่งให้ผู้ปกครองดูว่าเด็กเนี่ยมีความสุขดีแต่หลังจากถ่ายเสร็จเด็กก็จะถูกนำกลับเข้ามาขังในห้องแคบๆปล่อยให้ดูทีวีทั้งวันสภาพมอมแมมหากเด็กทำเลอะเทอะหรือว่าร้องไห้ก็จะถูกตีซึ่งเธอเห็นเด็กสองขวบฉี่ราดและถูกตีอย่างรุนแรงจนเธอรับไม่ได้เหตุการณ์มันยิ่งเลวร้ายขึ้นนะครับเมื่อคุณหวานอดีตพี่เลี้ยงที่เพิ่งไปทำงานเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วก่อนเกิดเหตุไม่นานเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเธอเล่าถึงวิธีการป้อนข้าวเด็กที่มันอันตรายมากโดยพี่เลี้ยงจะจับเด็กอายุประมาณเจ็ดเดือนนอนราบกับพื้นแล้วใช้ขาของตัวเองพาดทับลำตัวเด็กเพื่อล็อกไว้ไม่ให้ดิ้นขณะยัดข้าวใส่ปากคุณหวานยังเป็นพยานโดยเห็นการใช้กำปั้นกับ และการจับเหวี่ยงลงบนที่นอนกระแทกพื้นอย่างแรงนอกจากนี้ยังระบุถึงกรณีเด็กชื่อน้องมิลินที่ถูกจับมัดติดกับรถเข็นหัดเดินทั้งวันร้องไห้จนหลับคาเชือกโดยไม่มีใครสนใจและที่น่าตกใจคือเจ้าของเนสเซอรี่หรือว่าผอ.อยู่ในเหตุการณ์และก็รับรู้ทุกอย่างแต่กลับเพิกเฉยมีหนำซ้ำยังใช้เท้าเขี่ยเด็กเวลานอนข้อมูลจากคุณหวานยืนยันตรงกับคุณซีเรื่องของสุขอนามัยและการสร้างภาพโดยระบุว่ามีการชงนมทิ้งไว้ล่วงหน้าทีเดียวสี่ขวดแล้วแช่เย็นไว้เมื่อถึงเวลาค่อยนำออกมาให้กินไม่มีการชงสดใหม่และเด็กแทบไม่ได้ทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการจริงจังตามที่โฆษณาแค่ถ่ายรูปแล้วจบ ในช่วงสุดท้ายของรายการครับได้มีการพูดคุยกับแม่เอผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งที่เคยนำลูกไปฝากเลี้ยงที่นี่และนำลูกออกมาหลังจากฝากได้ไม่ถึงสองเดือนแม่เอเปิดเผยว่าลูกของตนมีรอยฟกช้ำกลับบ้านบ่อยครั้งทั้งรอยที่ศีรษะรอยจิกที่มือและก็รอยแดงเป็นปื้นที่แก้มทั้งสองข้างซึ่งทางเนสซอรี่อ้างว่าเป็นรอยแพ้ครีมหรือว่ายุงกัดหมอหมูครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ได้วิเคราะห์ภาพถ่ายบาดแผลของลูกแม่เอโดยระบุว่ารอยแดงที่แก้มมีลักษณะเป็นเส้นตรงขีดขวางซึ่งไม่เหมือนอาการแพ้ครีมทั่วไปแต่น่าจะเกิดจากการถูกวัตถุบางอย่างรัดหรือปิดไว้ที่ใบหน้าทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าอาจมีการใช้เทปหรือผ้าคาดปากเพื่อไม่ให้เด็กร้องส่วนรอยที่ศีรษะและมือมีลักษณะคล้ายถูกกระแทกและก็รอยจิกเล็บมากกว่าอุบัติเหตุส่วนประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดกลับมาเป็นจุดชี้ขาดทางคดีอีกครั้งคุณพ่อยืนยันว่าหลังจากตำรวจพาไปตรวจค้นที่เนสเซอรี่พบว่ากล้องวงจรปิดถูกถอดออกไปแล้วเหลือแต่สายสัญญาณเมื่อตำรวจกดดันจนเนสเซอรี่นำเครื่องบันทึกมาคืนปรากฏว่าภายในไม่มีฮาร์ดดิสก์ทำให้ไม่สามารถกู้ภาพเหตุการณ์ได้ทนายตั้มมีการชี้ว่าพฤติกรรมนี้เข้าข่ายการทำลายพยานหลักฐานและเปลี่ยนรูปคดีจากความประมาทเป็นเจตนาอำพรางความผิดซึ่งก็มีโทษหนักหมอหมูครับสรุปในประเด็นการเสียชีวิตของน้องปาริณว่าแม้จะยังไม่สามารถทราบสาเหตุแน่ชัดคงต้องรอผลการชันสูตรละเอียด หนึ่งถึงสอง เดือนแต่ประเด็นที่เด็กอาเจียนและไม่ตื่นอาจเกิดจากการบาดเจ็บที่สมองหรือการถูกเขย่าอย่างรุนแรงซึ่งต้องรอผลการตรวจจอประสาทตาและชิ้นเนื้อยืนยันอย่างไรก็ตามการที่เด็กเสียชีวิตในความดูแลของเนสเซอรี่โดยไม่มีผู้รู้เห็นเหตุการณ์ในช่วงเวลาวิกฤตถือเป็นความบกพร่องต่อหน้าที่อย่างร้ายแรงและผิดกฎหมายเนื่องจากต้องมีผู้ดูแลเด็กตลอดเวลาบทสรุปของรายการทางครอบครัวยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไม่รับการเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าเงินชดเชยใดๆเพราะต้องการความจริงและความยุติธรรมให้กับน้องปาริณรวมถึงเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับเด็กคนอื่นอีกรายการจบด้วยคำถามสำคัญถึงหน่วยงานภาครัฐในการกำกับดูแลมาตรฐานเนสเซอรี่ที่ปล่อยให้สถานที่ซึ่งเบื้องหลังโหดร้ายเช่นนี้เปิดดำเนินการมาได้อย่างยาวนานได้อย่างไร